สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะ yaya ก็มาเข้าไร่กับพ่อแม่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอากาศเนี่ยร้อนขึ้นทุกวันนะคะ ร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ร้อนมากๆด้วยนะคะ จึงทำให้บ่อน้ำที่พ่อกับแม่เนี่ยขุดเอาไว้ใช้ เอาไว้รดน้ำผักเอาไว้ให้วัวกินนะคะ มันลดลงเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ย เอ่อ มันเหลือน้อยมากๆนะคะ จึงทำให้ไม่สามารถดึงมารดน้ำผักของแม่ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะพ่อกับแม่ก็กำลังหาวิธีอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงถึงจะมีน้ำมารดน้ำผักของแม่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำหมดเนี่ยก็ต้องทิ้งผักของแม่เลยนะคะ แต่ว่าผักของแม่ก็เยอะอยู่ก็เสียดายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพ่อกับแม่จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่อยู่ไหนนะคะ เดี๋ยว yaya ไปหาพ่อกับแม่ก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าพ่อกับแม่ทำยังไงนะคะ จะได้มีน้ำเอาไว้รดผักของแม่นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะพวกเรากำลังเดินไปที่บ่อน้ำของชาวบ้านนะคะ พอดีว่าพ่อ <coughs> ไปคุยกับชาวบ้านกับเจ้าของบ่อแล้วนะคะ ว่าจะขอใช้น้ำจะขอดึงน้ำมาใช้หน่อยนะคะ เขาก็ให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ใช้น้ำทำอะไรนะคะ นู่นพ่อขึ้นไปนู่นแล้วค่ะ รถอยู่ข้างบนนู่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ไกลจากไร่ผักของแม่ประมาณ สี่ร้อย ถึง <laughs> น่าจะประมาณ สี่ร้อย เมตรได้นะคะ จะไปยังไงเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย
嗯。
เครื่องก็จะเอาไปวางไว้ข้างล่างนะคะ ใกล้กับน้ำ ซึ่งน้ำของชาวบ้านเนี่ย เต็มบ่อเลยนะคะ ส่วนของพ่อกับแม่เนี่ย น่าจะเหลือแค่ เศษหนึ่งส่วนสี่หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ น้ำก็เลยไม่พอรดน้ำผักแม่นะคะ เพราะว่าไม่สามารถเอ่อ ดึงขึ้นมาได้แล้วนะคะ มันไหลแค่นิดเดียวนะคะ รดไม่ทั่วไร่นะคะ ซึ่งสายสีเหลืองเนี่ยก็ยาวไปถึงไร่เลยนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่ไร่ว่าน้ำเอ่อแรงหรือเปล่านะคะ พ่อกับแม่ก็อยู่นู่นนะคะ สายอันนี้ก็ต่อมาจากบ่อเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ ต่อยาวไปถึงไร่ผักของแม่เลย ซึ่งขามาเดินมาเพราะว่า เมื่อกี้ <coughs> และนู่นก็คือพ่อกับแม่นะคะ ส่วนสายอันนี้ก็ต่อยาวมาจากบ่อเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ ต่อไปถึงไร่ ยาวไปถึงไร่ผักของแม่เลยนะคะ พ่อกับแม่อยู่นู่นนะคะ ส่วนสายอันนี้ก็คือสายที่ต่อมาจากบ่อเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ มันก็จะยาวไปถึงไร่ผักของแม่เลยนะคะ เมื่อกี้ขาไปที่บ่อน้ำนั่งรถไปนะคะ แต่ว่าขากลับมาเดินมาเพราะว่า พ่อเดินมาดูน้ำก่อนนะคะ ก็เลยไม่มีคนขับรถ ก็เลยเดินมานะคะ เดี๋ยวพ่อก็ค่อยกลับไปเอารถอีกรอบนึงนะคะ ส่วน yaya กับแม่ก็จะตรงไปไล่เลย แล้วก็ จะไปอยู่ที่ไร่เลยนะคะ นี่นะคะ น้ำก็จะไหลอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าบ่อน้ำอยู่ไกลมันน้ำเลยมาไม่ไหวนะคะ นู่นนะคะแม่ คนขยันของบ้าน ขยันที่สุดในบ้านแล้วค่ะ ผักจะดีแค่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะคะ ส่วน ข้างบนแล้วก็รอบๆเนี่ย มันต้นยังเล็กอยู่เลยนะคะ แล้วก็บางต้นก็ ใกล้จะตายแล้วนะคะ บางต้นก็ตายไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำไม่พอนะคะ ตอนนี้ก็คือ รอฝนอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาให้ วันไหนนะคะ และตอนนี้นะคะ น้ำก็ไหลแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนพ่อก็ไปทำธุระของพ่อแล้วค่ะ เดี๋ยว yaya ก็จะช่วยแม่ทำไร่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้อนจังเลยค่ะ ว่าจะแอบไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> จะแอบแม่ไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะคะ อากาศร้อนมากเลย แล้วก็พวกเรากินข้าวมาจากบ้านแล้วนะคะ ข้าวเที่ยง ตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายสองแล้วค่ะ กว่าจะมาถึงไร่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เพราะว่า <coughs> ตอนเช้าเนี่ยพ่อกับแม่ก็ไปทำธุระในเมืองมานะคะ เดี๋ยว ขอตัวไปช่วยแม่ทำไร่ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นลูกสาวที่ ดีแล้วก็ขยัน สักแป๊บหนึ่ง <laughs> สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะ
และตอนนี้ค่ะ เดี๋ยว yaya จะช่วยแม่ขุด ผักชีก่อนนะคะ เพราะว่าถอนไม่ได้นะคะ ดินมันแข็งนะคะ เดี๋ยวจะไป ขุดกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปแต่งที่บ้านนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็เอาไปส่งเลยนะคะ วันนี้ก็อาจจะถ่ายไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ถ่ายไปบ้างแล้วนะคะ อาจจะถ่ายแค่นิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้กี่โลนะคะ น่าจะประมาณ สามสิบ โลนะคะ และตอนนี้ค่ะราคาก็ลดลงมาเหลือแค่โลละร้อยนะคะ เดี๋ยวยาย่าขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าพ่อมารับแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Hả? Ừ, thấy hiệp thấy hiệp cầu ấy người gì chứ.